โอเค วันนี้เราจะมา ทำคลิปแกะกล่องกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับ กล่องยาวมากเลย ไม่ใช่ปืนสั้นแน่นอนกล่องยาวขนาดนี้ เพิ่ง ของเพิ่งมาถึงผม อ่าผมเพิ่งกลับบ้านนะ แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสได้แกะกล่องเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่า สดๆร้อนๆเลยนะ อ่า อ๋อ ทางร้านแพ็คมาให้ผมอย่างดีเลยนะเนี่ย อืม คลิปนี้ก็ใช้เวลาแกะกล่องนานนิดนึงนะ แค่แกะกล่อง เดี๋ยวคลิปรีวิวจะไว้วันหลังนะ ว่าแต่จะเป็น ตัวไหนก็ ดูไปเรื่อยๆนะฮะ เอาจริงๆอ่านชื่อ thumbnail ก็รู้แล้วแหละ นะ อ่า มีด มีดไม่คม โอ เค เดี๋ยว อืมแกะไม่ดี โอเค เป็นตัวไหนกันเอ่ย อืม เอาละ ดึงไงดี เห็นนี่ไหมฮะน่า เค เจ Work เป็นค่าย เค เจ นะปืนยาวค่าย เค เจ ไม่ค่อยได้ยินกันได้ใช่ไหมอ่ะ อ่า เอ็ม เจ็ดร้อย พี <laughs> โอเค แค่นี้ก็รู้กันละ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะ ทัน ตัวนี้เลยนะครับ เค เจ Works เอ็ม เจ็ดร้อย พี Bolt Action Airsoft Rifle นะครับ ตรงนี้มี คิว อาร์ Code ด้วยอะไรไม่รู้แต่เป็น คิว อาร์ Code แคปภาพแล้วไปสแกนกันเองนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร มาแกะกล่องกันพร้อมกันเลยดีกว่า ว้าว ดูนี่สิครับ เป็น เอ็ม เจ็ดร้อย นะครับ ของค่าย เค เจ Works Made in ไต้หวัน ก่อนไปถึงปืนลองมาดูนี่ ของใหม่มือหนึ่งเลยนะฮะ ตอนนี้มีแคตตาล็อก เค เจ Works มีกระสุนทดสอบเป็น เนี่ยลูกของ เค เจ Works ศูนย์จุดสองห้า นะครับ มี Speed Loader ของเขา มีหกเหลี่ยมแล้วก็ท่ออะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจนะท่ออะไร มี manual ด้วย เดี๋ยวแกะดูในนี้ก่อนดีกว่า ผมอยากรู้ manual เขานะ อ๋อ มันเป็นแม็ก เดี๋ยวขอเกริ่นก่อน เอ็ม เจ็ดร้อย นี่เป็นอ่า เป็นระบบของทางอากาศนะครับ แต่ว่าภายในชุด hop เนี่ย ได้ ทางโรงงานเขาแปลงเป็นสเปคเอ่อ วี เอส อาร์ spec แล้วนะครับ มีแคตตาล็อก แล้วก็คู่มือ เค เจ Work เอ็ม เจ็ดร้อย Series Manual นะครับ ก็จะเป็นนู่นในนี้ ต้องบอกก่อนว่า เอ็ม เจ็ดร้อย ของ เค เจ เนี่ยมีอยู่ สอง เวอร์ชันก็คือ เอ็ม เจ็ดร้อย พี หรือ Police กับ เอ็ม เจ็ดร้อย ที หรือ Take Down ครับ Take Down จะแยกเป็น สอง ส่วนได้ แต่วันนี้ผมได้เอา เจ้าตัว เจ็ดร้อย พี มานะครับ อ่า ก็ค่อนข้างโอเค ตรงนี้มีอุปกรณ์เป็น หัว loader แล้วก็หกเหลี่ยมแล้วก็ท่อไม่รู้ท่ออะไรนะ อ๋อ เป็นท่อ loader โอเคเข้าใจละ ในนี้ก็จะเป็น บี บี น่าจะเป็นแค่ บี บี ไม่น่ามีอะไรนะฮะ มาที่ตัวปืนกันเลย โอ้โห feel ดีนะครับ โอ้ ให้อืม เทค ไอ้ยา texture ดีมากนะครับ ผมชอบ texture เขาอะ สุดยอด นี่ ตรงนี้เป็นยางนะครับ นิ่มเลย ไม่ไม่ถึงกับนิ่มมาก แต่ก็รู้สึกว่าเป็นยางนะฮะ นี่เป็นไง คันลัง แน่ เดี๋ยวขอปลด magazine ก่อนนะครับ โอเค อันนี้เป็น magazine เขา ตัวปืนเป็นไงฮะ ศูนย์หลัง ศูนย์หน้า ตอนนี้เป็น hop เดี๋ยวผมมาทำรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแกะกล่องนะ โดยรวม เอ็ม เจ็ดร้อย ค่าย เค เจ Work สั่งได้อะไรบ้าง ปืนหนึ่ง magazine หนึ่งกระสุนทดสอบคันน้ำหนัก ศูนย์จุดสองห้า หกเหลี่ยม เซตโหลดลูก คู่มือและแคตตาล็อกของ เค เจ นะครับ จะมีประมาณนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวผมทำรีวิวอีกคลิปหนึ่งทีหลัง โอเคขอบคุณครับ